สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Walalee Mauenjit คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมานำเสนอรายงานการเตรียมสหกิจศึกษา ในหัวข้อเรื่องระบบบริหารจัดการฟีเจอร์ และการติดตามโปรเจกต์อัจฉริยะ โดยบริษัทที่ดิฉันได้เข้าไปสหกิจศึกษานะคะ เป็นบริษัทมิตรทัศน์จำกัดค่ะ ในตำแหน่ง Full Stack Developer Intern ค่ะ เรามาดูความเป็นมาของรายงานชิ้นนี้กันดีกว่าค่ะ โดยระบบบริหารจัดการฟีเจอร์ และการติดตามโปรเจกต์อัจฉริยะนะคะ เพื่อใช้ในการรวบรวมและก็บริหารจัดการข้อมูลฟีเจอร์ของลูกค้า ติดตามความคืบหน้าของงาน การจัดเก็บ demo prototype ที่ทำให้ลูกค้านั้นสามารถดูตัวแดชบอร์ดหรือสามารถดูข้อมูลสรุปแบบเรียลไทม์เพื่อให้ตัวทีมพัฒนาหรือว่าตัวผู้บริหารสามารถตรวจสอบข้อมูลของตัวโปรเจกต์ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องค่ะ โดยในโปรเจกต์ตัวชิ้นนี้นะคะ ก็จะช่วยในการลดภาระของงานในการจัดการบริหารภายในองค์กรค่ะ เพื่อลดความซับซ้อนของข้อมูล และก็เพิ่มความปลอดโปร่งในการทำงานร่วมของทีมงานค่ะ ขอบเขตการศึกษาของรายงานชิ้นนี้นะคะ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้ มีการจัดการข้อมูลฟีเจอร์ เช่น เพิ่ม แก้ไข ลบ ดูรายละเอียด กำหนดวันส่งได้ มีการบันทึกข้อมูลของตัว Demo Prototype ค่ะ หรือว่าสามารถดูเวอร์ชันแก้ไขเวอร์ชันของตัว Demo Prototype ได้ มีการสร้างตัวแสดงผลแดชบอร์ดค่ะ ที่มีการสรุปข้อมูลของโปรเจกต์ ดูจำนวนฟีเจอร์ ดูจำนวนฟีเจอร์ที่กำลังทำอยู่ ฟีเจอร์ที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว มีการรับรองทำงานแบบตัว Multi User ค่ะ มีการติดตามข้อมูลแบบเรียลไทม์ มีตัว เอ ไอ Tagging ที่ใช้ในการประเมินข้อความความต้องการของลูกค้า การประเมินคำอธิบายฟีเจอร์ที่ผู้ใช้สร้างขึ้น หรือว่ามีการแนะนำแท็กความเหมาะสม แล้วก็มีการจัดลำดับความสำคัญของตัวฟีเจอร์นั้นๆ ค่ะ มีการแจ้งเตือนซึ่งเป็นการเป็นการแจ้งเตือนผ่านอีเมล tool ที่เราใช้ในตัวรายงานชิ้นนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว System Diagram ของรายงานชิ้นนี้ค่ะ เริ่มที่ User นะคะ เข้ามาใช้ระบบเราผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ก็จะทำการส่ง Request ไปที่ตัว view.js ค่ะ ไปไปยังตัว REST เอ พี ไอ นะคะ ตัว REST เอ พี ไอ ค่ะ ก็จะทำการส่งตัว JSON Request นะคะ ในรูปแบบของตัว JSON ค่ะ ไปยังตัวของฝั่งตัว Laravel Router ในส่วนของ Backend ค่ะ แล้วทีนี้ตัว Laravel นะคะ ก็จะทำการดูว่าตัว User ค่ะ ต้องการไปที่path ไหนหรือไปตัวที่หน้าไหนของระบบค่ะ แล้วก็จะไปยังตัว Controller นะคะ ที่ทำการสร้างไว้ในส่วนของตัว Backend ค่ะ หรือว่าถ้ามีข้อมูลส่วนไหนที่ตัว User ต้องการดึงนำมาใช้นะคะ ก็จะไปดึงจากในตัวของ Database ในฝั่งของตัว PostgreSQL ค่ะ ต่อมาเรามาดูฝั่งของตัว เอ ไอ Tagging นะคะ โดยตัว เอ ไอ Tagging นะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการประเมินข้อความความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยจะดึงมาจากตัวฝั่ง Database นะคะ หรือว่ามีการแนะนำตัวแท็กที่มีความเหมาะสมแล้วก็ระดับความสำคัญของฟีเจอร์นั้นๆ โดยอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีการแสดงผลภาพรวมของฟีเจอร์ในแดชบอร์ดค่ะ โดยซึ่งจะดึงมาจากตัว Database เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นโค้ดของตัว demo ของรายงานชิ้นนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นไฟล์ migration ของตัว Laravel นะคะ ที่ใช้ในการสร้างตารางฟีเจอร์ในฐานข้อมูลค่ะ โดยตารางนี้นะคะก็จะเก็บข้อมูลของฟีเจอร์ของระบบค่ะ ที่ใช้ในการประเมินค่ะ อันนี้ไฟล์ตัว เอ พี ไอ ดอท พี เอช พี นะคะ ไฟล์ตัวนี้นะคะก็ใช้ในสำหรับในการกำหนดเส้นทางตัว เอ พี ไอ ของตัว Laravel ค่ะสำหรับตัวฟีเจอร์ค่ะ ก็จะมีตัว get สำหรับดึงรายการฟีเจอร์ทั้งหมดจากฐานข้อมูลค่ะ แล้วก็ post นะคะก็คือสร้างฟีเจอร์ใหม่แล้วก็บันทึกลงฐานข้อมูลค่ะ ต่อมาค่ะเป็นไฟล์ feature.php นะคะ โดยไฟล์นี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวไฟล์โมเดลของตัว Laravel นะคะสำหรับตารางฟีเจอร์ค่ะ โดยโมเดลนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อและก็จัดการข้อมูลฟีเจอร์ในฐานข้อมูลค่ะ ไฟล์ feature controller.php นะคะ โดยไฟล์นี้ค่ะก็จะเป็นไฟล์ controller ของตัว Laravel นะคะสำหรับในการจัดการฟีเจอร์ในระบบค่ะ โดยตัว Store นะคะก็จะทำในหน้าที่ในส่วนของตัวรับข้อมูลฟีเจอร์จากตัวผู้ใช้ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะตัว Index นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการดึงรายการฟีเจอร์ทั้งหมดจากฐานข้อมูลค่ะ แล้วก็มาเรียงตาม priority score จากสูงไปต่ำค่ะ ไฟล์สุดท้ายค่ะ ไฟล์ feature priority service php นะคะ ไฟล์นี้ค่ะก็จะเป็น service ของตัว Laravel นะคะสำหรับในการคำนวณลำดับความสำคัญของฟีเจอร์ โดยจะมีการ calculate จากตัว Data โดยใช้สูตรการรวมคะแนนจากปัจจัยต่างๆ ค่ะ แล้วก็มีการคืนค่าเป็นสกอร์แล้วก็ตัว level ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ของการทดสอบระบบของเรานะคะ โดยเราจะใช้ Postman ค่ะในการทดสอบยิง เอ พี ไอ ค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากที่เห็นค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการเรียงลำดับของฟีเจอร์ที่มีความสำคัญเรียงจากสูงไปต่ำนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ